สัต
ดูแอนนาเบลดีกว่า
ดีสวีดัดด้วยนะคะทุกคน
แอนนาเบล แอนนาเบล
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการ์ตูนกระโตเกมเมอร์นะทุกคน
เฮ้ยอะ เฮ้ยไม่รู้มันดูผีเด็กเกินไปอะ
วันนี้จะมาดูหนังผี
ป้าไม่เอา
ไม่รู้ว่าจะหนังผีอะไรแต่ไม่รู้ตอนนี้เห็นเขาคุยกันว่าแอนนาเบลแอนนาเบลแอนนาเบล
ไม่เอาแอนนาเบล
ไม่รู้ว่าจะ เอาอะไร
ผีตัวเล็กเกิน
แต่ กระโตกระโตเป็นอะไรครับ ฮะ
ตัวเล็กเกิน
ฮะ
ผีตัวเล็กเกิน
กิจกรรมฝาผนังทุกคนดูสิ ไม่เป็นไรหรอก
ว้าย
ทุกบ้านต้องมีอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมกระโต <laughs> มานั่งเร็ว
ว่าแล้วภาพมันเป็นแบบ
พูดน้ำลายกระเด็นเลย
เออ โอ้
มาเร็วเฮ้ยเอาเลย นี่ผีอะไรอะวะ
แอนนาเบล
ป้าผีอะไรเหรอ
ก็แอนนาเบล
ตุ๊กตางี้มันก็โผล่มาได้ทุกที่เลยสิ
เฮ้ยเอาภาพวางไว้
มา ได้นะทำไมเสียงแบบชนมันต้องไปดอด้วยอะ วุ เปิดหนัง
โอ๊ยโอ๊ย
เปิดหนังมามันก็หูแล้ว เปิดหนังมาอยู่ริมก็หูชนรถชนอะไรบ้างแล้ว
เจ๊เจ๊ไว้พักก่อนนอน
ทุกคน
เจ๊ไว้พักก่อนนอน
ดูสิดูมัน
เจ๊ไว้พักก่อนนอน
ทุกคน
ไว้พักก่อนนอน
ไหว้พระแล้วไหว้ พระเป็นสิ่งที่ปกป้องเราได้ ไหว้พระแป๊บหนึ่งนะทุกคน
เฮ้ย ตอนนี้ ฟ้าใจกล้ายืนดู
เฮ้ยน่ากลัวมากเลยอะ
นั่นไงไหนบอกไม่กรีดไง
ขอขอขอ ขออีกรอบ เมื่อกี้มันยังไม่เริ่มหนัก เดี๋ยวเราต้องคิดก่อน ไม่เป็นไร
มันขนลุกอะ แต่ยังไม่ได้ อะไรอะ
แอนนาเบล
น่ากลัวมากเลยอะ เมื่อกี้หน้าอะไรอะ
แอนนาเบล
หน้าตุ๊กตาไง เนี่ย
ตุ๊กตาถ้าบ้านเรามีอย่างนี้จะโยนทิ้งถังขยะเลยนะ
อืม
โยนไอ้ทีเล็กทิ้ง
เฮ้ย คิดไป พาเป็นสิ่งที่ปกป้องเราได้
อืมมีฝรั่งไม่กลัวพระ
มันกลัวอะไรอะกลัวไม้กางเขนเหรอ
ไม่กลัวหรอก
แล้วมันกลัวอะไรอะ
ไม่กลัวอะไรกันแล้วมั้ง ไม่รู้เหมือนกันดู
แล้วถ้าผีไทยอะ
มันกลัวเปล่า
แล้วถ้าผีไทยก่อนกลัวพระเหรอ
กลัวมั้ง เอาไม่ดูอ่ะ นั่งหันหลังหันข้างกันหมด
หนูอัดคลิปอยู่
นั่งด้วย
หนูอัดคลิปอยู่ใจกล้าเนี่ยใจกล้าเนี่ย เนี่ยเขาเรียกว่าคนจริงนั่งคนเดียวแบบเดียวดายแต่ขาแขนเขินอะไรอยู่ในผ้าหมดเลย <laughs> อย่าเอากล้องเข้าไปอยู่ในผ้าด้วยดีกว่ากลัวทุกคนกลัวมากเลยอะแล้ว
หนูชอบ
ตัวใหญ่แต่หนูไม่ชอบ
บ้านเราไม่มีอะไรเลย
อืมพี่ตุ๊กตาน่ากลัวดีเลย
เรียกว่าตุ๊กตาไหมนั่นน่ะอย่าเรียกว่าตุ๊กตาเลย
อย่าเรียกว่าตุ๊กตาเลยเรียกว่าปีผีดีกว่า
<laughs> น่ากลัวทุกคนใช่ไหมน่ากลัวไหม
ไม่เจ๊ขึ้นเอาไปจัดสายๆตรงนั้นหน่อย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยจัดแล้วกัน
อืมใช่เช็ดกล้องแป๊บเช็ดกล้องหลังแป๊บ
โอ้โห โอ้โหซอย
สอนด้วยตุ๊กตายังสอนแกรู้
โอ้โอ้
ตายแล้ว
โอ้
เอากล้องนี้ได้ไหมมันเห็นปะ เห็นใช่ไหมโอเค น่าดูหนังผีในรอบหนึ่งสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์จะดูทีหนึ่งใช่ป่ะแม่หนังผี
สองสองเราดูสอง
หนึ่งสัปดาห์ดูสองรอบ
ดูยังไม่ดู
ดูค่ะ แบตเตอรี่ เริ่มแล้วทุกคน แต่ว่าเราจะไม่อัดจนหนังจบเนาะอีกสักพักก็น่าจะไปแล้วนะ ไม่ให้ดูหนังผีนะเพราะว่ามันอาจจะเป็นฉากที่บางคนแบบกลัวก็แม่ กลัวไงก็แบบว่าบางคนแบบเออพี่หนูกลัว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ดูหนังผีแล้วหลอน
ก็ไม่อัดนะ
ไม่เคยเห็นเจ๊ใจกล้าอยากไปไหน ไม่กล้าขยับไปไหนเลย อยากอยู่แต่ตรง
งั้นก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ จะได้ให้ถึง หนึ่งพันไลค์นะ ไปค่ะ